เริ่มกันที่ข่าวของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับสโมสร โอ เอช ลูเวนและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญายืมตัวกับแบงค์กองหน้าทีมชาติไทยออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลครับโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตานั้นย้ายมาจากสโมสรบุรีรัมย์นะฮะมาอยู่กับ โอ เอช ลูเวนเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ครับด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลโดยลงสนามให้กับทีมไป สิบห้า นัดรวมทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูสำหรับเจ้าแบงค์นะฮะประเดิมสนามนัดแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของลูเวนในศึกฟุตบอลถ้วยโคกี้คัพครับเป็นนัดเปิดบ้านเอาชนะเอกินโรเทนเบิร์กไป ห้าประตูต่อศูนย์ก่อนจะได้โอกาสประเดิมสนามนัดแรกในจูเปแลโปรลีกในเกมพบกับ เค วี ซี เวสเตโรที่สนาม King Power and Dendis สำหรับศุภณัฏฐ์ครับทำสถิติเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ทำประตูได้ในลีกสูงสุดของเบลเยียมครับโดยทำประตูได้ในเกมพบในเกมจูบิแลโปรลีกที่โอชลูเวนเปิดบ้านชนะอูเพนไป สามศูนย์ ครับกองหน้าทีมชาติไทยจะต่อสัญญายืมตัวกับทีมออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลและจะอยู่กับทีมไปจนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เฟเดริก ฟานเดอร์สตีนประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรเอชลูเวนกล่าวว่าศุภณัฏฐ์เป็นนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูงมีความเร็วผมดีใจที่เขาจะอยู่ที่ลูเวนไปอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งจะทำให้โค้ชของเรามีตัวเลือกในเกมรุกมากขึ้นครับก็เป็นกำลังใจให้กับศุภณัฏฐ์ครับ ข่าวต่อมาครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดรับสมัครน้องๆไม่จำกัดเพศอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีครับเข้าร่วมกิจกรรม Grassroots Football Day เอ็กซ์ จี Diploma ครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ณ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับกำกับดูแลโดยชยกรถนัดเดินข่าววิทยากรของสมาคมครับในงานน้องๆจะได้เล่นฟุตบอลเป็นทีมร่วมกับเพื่อนๆ และเรียนรู้ทักษะการรับการส่งบอลการเลี้ยงบอลการยิงประตูซึ่งอ้างอิงจากหลักสูตรฟุตบอลขั้นพื้นฐาน G License และสอดแทรกปรัชญาฟุตบอลขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการสร้างค่านิยมที่ดีในสังคมฟุตบอลครับได้แก่ความเคารพซึ่งกันและกันความสนุกสนานความเผื่อแผ่และความเท่าเทียมในการเล่นฟุตบอล โดยไม่แบ่งแยกเพศและอายุครับภายใต้ สภาพที่ปลอดภัย สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมผ่าน คิว อาร์ Code หรือลิงก์ของสมาคมฟุตบอลนะครับ ในเพจ เอฟ เอ Thailand Grassroots ครับผม มาต่อที่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีก็เตรียมเดินทางลัดฟ้าสู่ประเทศอินโดนีเซียแล้วเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคมโดยก่อนเดินทางเจเด็ดมีลาภนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ก็ได้กล่าวว่าเราก็ได้เก็บตัวเป็นระยะเวลาสั้นๆเป็นเวลาสัปดาห์กว่าๆตอนที่อยู่ในแคมป์ทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมดี และเรียนรู้ได้ดีโดยเฉพาะเรื่องของแท็กติกและการอยู่ร่วมกันเป็นทีม เราก็พัฒนาทุกคนโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยในการฝึกซ้อมทั้งเกม และการอุ่นเครื่อง เพราะมีการวิเคราะห์ก่อนซ้อมและหลังซ้อมเพื่อให้เด็กเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดสำหรับเกมแรกที่เจอกับออสเตรเลีย เราก็ทำการบ้านมาอย่างหนัก เราก็ได้ดูการอุ่นเครื่องของพวกเขา เขาก็ตัวใหญ่แข็งแรง และเล่นแบบยุโรป เราก็มีการซ้อมแผนที่จะเจอกับเขาไว้แล้ว ตั้งแต่การอุ่นเครื่องกับทีม ยู สิบแปด เพื่อให้เด็กมีจิตใจที่แข็งแกร่งไม่กลัวต่างชาติ และก้าวข้ามนักเตะชาติอื่นๆ เราก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่หวังว่าทุกคนจะสร้างผลงานออกมา แม้จะเป็นระยะเวลาสั้น แต่ทุกคนก็ตั้งใจทำงาน ฝึกซ้อมและเรียนรู้ที่จะพัฒนาให้ดีที่สุด เราจะพยายามสร้างความประทับใจให้แฟนบอล ผมเชื่อในความสามารถของเด็กชุดนี้ และทำผลงานที่ดีออกมาได้ ก็ฝากแฟนบอล คือเด็กชุดนี้อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์นานาชาติ นี่ก็เป็นครั้งแรกของหลายคน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะสู้ และนำความสำเร็จกลับมา ก็ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจ ส่งแรงเชียร์เด็กชุดนี้ พวกเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด และนัดแรกที่ทีมชาติไทยจะเจอกับออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ ดูบอลเนี่ยเราก็เห็นทรงแล้วละว่ามันจะเป็นยังไงจะรอดหรือไม่รอดก็ดูที่นัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีนะครับ
มาต่อกันที่สโมสร True Bangkok United ครับได้ตั้งถ้วยแชมป์ Trophy Tour นะฮะที่อาคาร True Tower ถนนรัชดาภิเษกให้แฟนบอลสัมผัสถ้วยแชมป์อย่างใกล้ชิดว่ารูปร่างหน้าตาถ้วยเป็นยังไงครับ มีน้ำหนักแค่ไหนลองไปสัมผัสกันดูได้ครับ โดยงานนี้ครับมีคณะผู้บริหารที่ให้เกียรติมาร่วมงานมากมาย และการสัมภาษณ์ประธานสโมสรอย่างคุณขจรเจียรวนนท์ครับและโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานและยังมีปกเกล้าอนันต์และนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์มาร่วมงานในครั้งนี้อย่างมากมายครับถ้าหากแฟนทรูแบงคอกยูไนเต็ดต้องการเห็นถ้วยแชมป์ใบนี้อย่างใกล้ชิดครับก็ไปที่อาคารทรูทาวเวอร์ถนนรัชดาภิเษกกันได้ครับสำหรับผลงานของ True Bangkok นะครับรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะฮะชนะนครศรียูไนเต็ดนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเอาชนะสงขลาได้ถึงบ้านเลยครับในการดวลจุดโทษนะครับห้าประตูต่อสี่ครับผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเอาชนะลำพูนวอริเออร์ครับในบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาพบกับอุดรยูไนเต็ดครับวัดถล่มไป ห้าประตูต่อศูนย์จากนั้นก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะดราก้อนปทุมวันอย่างที่เราทราบกันดีครับจากการดวลลูกจุดโทษครับสี่ประตูต่อหนึ่งก็ในเวลาเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาปิดท้ายข่าวกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอล เปิดรับสมัครจังหวัดที่มีความพร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสนามแข่งขันห้องปฏิบัติการสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำของไทยลีกหรือ เอฟ ซี เนื่องจากเป็นทัวร์นาเมนต์สี่ทีมที่จะต้องมีสนามซ้อมอย่างน้อยสองสนามและห้องแต่งตัวของสนามแข่งขันอีกสี่ห้องไฟส่องสว่างสนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานสนามซ้อมที่ได้มาตรฐานไฟส่องสว่างสนามซ้อมที่ได้มาตรฐานโรงแรมในระดับ สี่ถึงห้า ดาวและเพียงพอต่อการรองรับบุคลากรในส่วนต่างๆทั้งในเรื่องของทีมแข่งขันคณะผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันอาหารนานาชาติการเดินทางจากสนามบินนานาชาติและสนามบินในประเทศที่ไม่ได้อยู่ห่างเกินไปและบุคลากรจัดการแข่งขันนะครับทั้งนี้ข้อกำหนดต่างๆถือเป็นการยกระดับปรับปรุงสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นสนามแข่งขันสนามซ้อมให้กับสนามกีฬาจังหวัดซึ่งส่งผลต่ออนาคตที่ประเทศไทยจะมีสนามที่ได้มาตรฐานนานาชาติตามที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับระบุไว้โดยสมาคมจะเปิดให้จังหวัดที่สนใจได้ส่งเอกสารยื่นความจำนงภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยสามารถส่งหนังสือมายังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรืออีเมลได้ที่ info at fa thailand dot org ครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอล International ระดับ A Match นะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับช่วงหน้าฝนพอดีเลยครับช่วงปลายฝนช่วงหมดปลายฝนพอดีนะครับก็จะเป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สี่ทีมนะครับคือฟุตบอลคิงส์ครับโดยจะเชิญนะฮะทีมมาเตะกับทีมชาติไทยนะครับแต่ผมขอบอกนะฮะถ้าเชิญที่ต่ำกว่ามาแข่งกับทีมชาติไทยนะครับที่มีอันดับ ranking ต่ำกว่าทีมชาติไทยไม่มีประโยชน์ครับนะฮะไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะว่าอีกสี่ปีข้างหน้าที่เราจะไปคัดเลือกฟุตบอลโลกเราก็จะตกรอบแบบนี้แหละครับผมนะฮะแต่ถ้าเชิญทีมที่มันเหนือกว่าเรานะครับอันดับ ranking ที่อยู่สูงกว่าเรามาเตะอย่างนั้นใช่นะครับผมเห็นด้วยนะครับพวกยุโรปอเมริกาใต้อเมริกาเหนืออเมริกากลางนะครับแล้วก็แอฟริกาที่มันมีอันดับ ranking มากกว่าเราเนี่ยแบบนี้จะเป็นประโยชน์และจะเข้าท่ากว่านะครับในการวางแผนเพื่อที่เราจะผ่านเข้าไปในรอบสามให้ได้ในฟุตบอลโลกในอีกสี่ปีข้างหน้าครับเน้นย้ำเลยครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่มีประโยชน์ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ